โอมชานติ วันนี้วันที่ 17 เดือนตุลาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้ใส่ใจต่อการแสวงบุญแห่งการจดจำนี้อย่างเต็มที่ โดยการทำสิ่งนี้เท่านั้นที่ลูกนั้นจะกลับมาสาโทปทานได้ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ความเมตตาอะไรที่พ่อนั้นมีต่อลูกๆของท่าน คำตอบคำสั่งที่พ่อได้ให้กับเพื่อประโยชน์กับลูกๆนั้นคือความเมตตาของท่าน คำสั่งแรกของพ่อก็คือลูกๆที่แสนหวานจงอยู่ในสำนึกดวงญาณ ผู้ที่อยู่ในสำนึกดวงญาณจะคงอยู่อย่างเงียบๆมากๆ พวกเขานั้นไม่สามารถมีความคิดผิดๆใดๆ คำถาม สัมมนาอะไรที่ลูกๆควรจะจัดขึ้นในหมู่ของตัวลูกเอง คำตอบเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกไปเดินเล่นมีการแข่งขันในการจดจำแล้วต่อมาให้นั่งและจัดสัมมนาว่า แต่ละคนนั้น จดจำพ่อได้นานเท่าไหร่ ที่นี่นั้นมีการสันโดษที่ดีมากในการที่จะมีการจดจำสาระของคุณธรรมจุดแรกให้จดจำตลอดเวลาการกระทำอะไรก็ตามที่ฉันแสดงคนอื่นผู้ที่เห็นฉันจะทำอย่างเดียวกัน อย่าได้เป็นคนผู้ที่รักการพักผ่อนและขณะเดียวกันสร้างความวุ่นวายให้คงอยู่อย่างไร้ความหยิ่งทะนงอย่างมากๆให้ช่วยตัวลูกเองและให้ประโยชน์กับตัวลูกเอง จุดที่สองอย่าได้คงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำธุรกิจของลูกและอื่นๆเท่านั้น ที่ลูกนั้นจะไม่มีเวลาต่อการแสวงบุญแห่งการจดจำหรือการศึกษา สำนึกล่างนั้นมีความไม่จริงอย่างมากๆและเลวร้ายมากให้ละเลิกมันและเพียรพยายามที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆขอให้ลูกจงเป็นอิสระจากการมองดูที่คนอื่นด้วยการ เห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ใดๆด้วยความรู้สึกที่ให้คุณประโยชน์ ชุมนุมนั้นใหญ่โตเท่าไหร่เหตุการณ์ก็ใหญ่โตเท่านั้นอย่างไรก็ตามความปลอดภัยของลูกอยู่ในการเห็นแต่ไม่เห็นได้ยินแต่ไม่ได้ยินให้คงความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกกับตัวลูกเอง ดวงญาณผู้ที่มีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกต่อตัวเขาเองจะคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากการมองดูที่ผู้อื่น ถ้าด้วยเหตุผลใดๆลูกจะต้องฟังผู้อื่นและพิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก่อนอื่นทั้งหมดจงทำเบรกของลูกให้เต็มไปด้วยพลัง ลูกเห็นมัน ลูกได้ยินมัน แล้วต่อมาจงให้ ประโยชน์ให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้กับพวกเขา ต่อมาก็ใส่ฟูลสต็อป คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่รับใช้ในทุกย่างก้าวด้วยชีวิตที่พอใจ และมีความสุขของพวกเขาคือผู้รับใช้ที่แท้จริง อัจฉะโอมชานติ